เอาละ ตาม Emil ช็อปกัน อย่าให้เจอนะ โอ้ยยิงให้ยับเลย โอ้โหหนีอีกแล้ว หยุดหรือเปล่าก็ไม่รู้หยุดแล้ว ทีนี้แหละ โอ้ยกูต้องมาเจอไอ้พวกนี้อีกโอ้โหยับบอกเลย โอ้ย โอ้โห โอ้กว่าจะได้เจอร้านค้าโอ้โหดูสิพวกฝ่ายพวกนี้อีกแล้ว ให้ตายเถอะ
い、いらっしゃいませ。
<laughs> ยินดีต้อนรับ เจ็บใจจริงๆเลย ร้านค้าของ Emil คนขับสามล้อประหลาด ที่เรียกตัวเองว่า Emil ได้มอบข้อเสนอให้ นำสเตลล่าเทีย ไปให้เขา แล้วเขาจะมอบไอเทมมากมายที่หาไม่ได้จากโลกนี้ให้ เพื่อเป็นการยืนยันข้อเสนอของเขา คนขับสามล้อประหลาดได้มอบตำแหน่งสเตลล่าเทีย ที่เขาพกมาให้การตรวจสอบ ธนาคารข้อมูลจะช่วยให้คุณตามหาสเตลล่าเทียเหล่านี้ได้ แต่เราก็ไม่มีสักอันเลยนะ เออ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาตาม ดี แอล ซี นี้กันครับ แม่เล่นซะผมหัวร้อนเลย <laughs> อ่ะโอเคครับ ไว้เจอกันนะครับในไลฟ์ครับเราจะมาตามหา เซราเทียนะครับผมเรียกเป็นภาษาไทยแล้วกันหยาด หยาดดาราแล้วกันนะครับเพราะว่าสเตล่า แปลว่าดวงดารานี่แหละเทียน้ำตา แต่แปลให้มันเป็นภาษาไทยหน่อยแล้วกันเออดูหน้าฟังหน่อยหยาดละ หยาดดาราแล้วกัน เนาะ อ่ะหากชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปหรือไลฟ์สดนะฮะของช่องเอกหมีอ้วนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอกล่าวว่าสวัสดีครับ